แล้วนี่ก็คือช่วงขายของ อยากจะโปรโมทช่องเพื่อนสักหน่อยนะ ก็นี่เลยนะ ชื่อว่าฮอตจอมซ่านะ คือเพื่อนผมมันชื่อฮอตนั่นแหละ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวแบบตัดต่อเกรียนๆฮาๆแนว EXE อะไรพวกเนี้ย แนะนำให้ไปดูช่องมันเลยนะ เพราะว่าเพื่อนผมคนเนี้ยมันตัดต่อดีมากนะ ถ้าใครแบบเป็นสายนี้แล้วก็ห้ามพลาดเลยเด็ดขาด เริ่มมาแล้วก็ต้องขุดไม้ใช่ไหม มันไม่มีอะไรนอกจากนั้นหรอกเว้ย ได้ที่ขุดมาแล้วก็เตรียมขุดหิน ออกไปก่อนสิเชี่ย ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเหมือนกันนะเนี่ยว่าที่ขุดไม้ของเล่นนี่มันจะสามารถขุดหินจริงได้นะ เป็นอะไรที่โคตรจะ Amazing Spider-Man เลย อ๋อลืมไป ผมมากับเพื่อนใหม่ ผมที่กำลังขุดหินอย่างเมามันผมก็ไปสะดุดตากับ skin ของหมอนี่ skin มันก็จะออกแนวคล้ายๆกับเป็นหัวกะโหลกไฟงี้นะ แต่ว่ามันเป็นหัวฟักทอง อยู่ๆผมก็ดันไปเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น นั่นก็คือแมงมุมโผล่มาตอนกลางวัน กลางวันไม่เท่าไหร่ มันคือวันแรกที่ผมสร้างโลกนี้เว้ย คือมันเป็นไม่ได้เหรอผู้ชมที่มอนมันจะเกิดตอนครั้งแรกที่ผมสร้างโลกเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ พอได้ดาบแล้วก็พุ่งไปอย่างกับพระเอกโชเนนคือใส่กับแมงมุมให้มันตายคาน้ำนี่แหละเว้ย มึงช่างเป็นผู้ชายที่ Amazing จริงๆเลยเพื่อน มึงใช้ที่ขุดไม้ในการตัดไม้เนี่ยนะ ได้เวลาออกเดินทางหาทำเลสร้างบ้านแล้วผู้ชม ไปกันเถอะ แวะขุดเหล็กสักนิดหนึ่งเพื่อความแข็งแกร่ง โน มันมืดแล้ว แต่ถึงมันจะมืด ผมก็ไม่ยอมไปหาที่หลบภัย เพราะผมมั่นใจใน skill hunter ของผมมาก เดี๋ยวจะโชว์ให้เห็นเองกับไอ้พวกตุ๊ดนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยหน้าจอมันลื่นเกินไอ้ชิบหาย กูต่อให้พวกมึงมาเป็นร้อยเป็นพัน กูก็ไม่หวั่นเกรงหรอกเว้ย เพราะข้าแข็งแกร่งที่สุดยังไงล่ะ <laughs> จังหวะนี้เพื่อนเรากำลังแย่ จงสวมบทพระเอกแล้วก็มาช่วยเพื่อนซะ ตีแมงมุมอยู่ดีๆ ก็ดันเผลอไปตีเพื่อนตัวเองซะงั้น เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยใครให้มึงมาแจม เฮ้ย ไม่ เพื่อนกูโดนพี่ดำฆ่าไปแล้ว Jesus วิกฤตแล้วเดี๋ยวกูจะตามเพื่อนกูไปแล้ว โอ้ โอ้ ความพ่ายแพ้นี่มันช่างเป็นความพ่ายแพ้ที่ไม่น่าให้อภัย จะรออะไรกันอีกล่ะ กลับไปเอาของสิวะ โชคดีนะเนี่ยผู้ชมที่ผมจำทางได้เนี่ย เดี๋ยวตะกี้กูตายใต้ดินไม่ใช่เหรอวะ อยู่ดีๆของแม่งผุดขึ้นมาเฉยเลย เออแต่ก็ดีเหมือนกัน ไปห่างๆกูเลยเด็กชั่ว และนี่ก็คือการล้างแค้นระหว่างตัวผมกับไอ้ผมกะหล่องยังไงล่ะ สไปเดอร์แมนดันมาแจมเฉย ตกน้ำเลย โอ้ยไอ้เชี่ยหมาบ้านกูมันจะเห่าอะไรนักหนาวะ โอ้ มันจะเป็นอาทิตย์ยามเช้าที่สดใสจริงๆเลย อยู่ๆเพื่อนผมก็ปวดปัสสาวะแล้วก็นึกที่จะไปเข้าห้องน้ำขึ้นมา แล้วมันก็มีพลังลี้ลับบางอย่างทำให้เพื่อนผมออกเกม ออกมาไอ้เชี่ยนี่ กูเป็นคนขับเองโว้ย ในที่สุดหน้าที่คนขับก็มาอยู่ในกำมือ ได้เวลาออกตามหาสมบัติกันแล้ว เราจะไปหาเกาะแคนดี้กัน เกาะแคนดี้ไม่เจอแต่ผมเจอเกาะทราย ทีแรกผมมาผมคิดว่าผมจะเสียเที่ยว คิดว่ามันจะเป็นเกาะเล็กๆ แล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลย แต่จริงๆมันก็กว้างใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ย โอเคผู้ชมเจอที่สร้างบ้านละ ก่อนอื่น ตัดไม้ วางโครงบ้าน แล้วก็จะได้มาเป็นประมาณนี้อะนะ เดี๋ยวเราจะทำหน้าต่างเป็นรั้วไม้เอามากั้นแล้วกันนะ เป็นหน้าต่างเราจะไม่ใช้กระจกเพราะว่าขี้เกียจไปขุด กูเพิ่งรอดพ้นจากโศกนาฏกรรมเมื่อตะกี้มาไม่นาน มึงเอาอีกแล้วเหรอ แต่รอบนี้มันจะไม่เป็นเหมือนรอบก่อนเว้ยผู้ชม ผมได้เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ ผมจะรีบ craft เตียงแล้วก็นอนข้ามวันไปเลยเว้ย แต่จะ craft เตียงนอนแล้วแต่คนมันไม่พอดิ ตายซะเชี่ยผอม พวกมึงจะมา swinging กูอย่างนี้ไม่ได้เว้ย กูยังเด็กอยู่ โอ้ย บ้านกูมีแต่ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย ท็อตก็ไม่มี เลือดกูก็จะหมด อะไรกันวะเนี่ย กูแค้นเคืองมึงมากไอ้เชี่ยผอม กูจะจัดการมึงให้ได้แม้เลือดจะเหลือแค่นี้ นั่นคงจะเป็นพลังแห่งกัปตันอเมริกาสินะ เศรษฐกิจผมทั้งในชีวิตจริงและโลกเกม มันก็ไม่ได้ต่างกันเลย เพราะว่าผมต้องกินเนื้อเน่าย้อมใจ ไม่นะเนื้อบูด ฉันเกลียดแก แต่ฉันต้องกิน เพราะว่าฉันจน นี่คือพลังแห่งกัปตันอเมริกายังไงล่ะ เรียนรู้ซะไอ้เจ้า มึง กูโดนรุมสอง กูโดนรุมสอง ช่วยกูที ไอ้ เดี๋ยว ไม่ให้กูพักเลยเหรอ เดี๋ยว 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 ไม่ให้กูพักก่อนก็ได้ นี่มันถือพลั่ว ไอ้นี่มันถือพลั่ว มึงคิดว่ามึงเจ๋งขนาดไหนก็เชียว โอ้โห ทนไม่ได้ ผมถึงกับต้องใช้วิชานินจาเสาไม้ในการหนีให้พ้นจากไอ้พวกนี้ ว่าแต่เพื่อนกูตกไปแล้วนะ ในที่สุด มันก็เช้าสักที เกือบตาย เกือบตายรอบที่สองแล้วไอ้ที่นี่ เอาละ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือจัดการในสิ่งที่เราเพิ่งทำลงไป เอาล่ะ คงต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผู้ชม คือผมเหนื่อยมากเลย คือแบบ โอ้ย เจ็บคอชิบหาย แล้วก็คือแบบคลิปนี้มันอัดตั้งชั่วโมงนึงนะ ผมตัดไป 3 นาที 4 นาทีอะ ทำไม่ได้ยังไงวะเนี่ย คลิปนี้ที่อัดเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งต่อจากวันอาทิตย์มันก็ต้องเป็นวันจันทร์ แต่ว่าวันจันทร์มันดันเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันกับเพื่อนผมนะ ก็คือพ่อของเพื่อนผมเนี่ย เขาป่วยเข้าโรงพยาบาล แล้วก็จากที่เพื่อนผมเล่าให้ฟังเนี่ย อาการของพ่อเขาค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสพอควรเลยนะ แต่ผมจะไม่บอกผู้ชมนะว่าเขาเป็นโรคอะไร แต่คือผู้ชมก็รู้เฉยๆแหละว่าเขาอาการหนักนะ ผมก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็ต้องเอาใจช่วยนะ คือตอนผมรู้ข่าวผมก็รู้สึกแบบเศร้าอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามัน คือผมเข้าใจฟีลเนี้ย เออ เพราะว่าผมก็มีญาติที่สนิท แล้วก็เป็นคนใกล้ตัวที่เสียไปหลายคนแล้วนะ เออ กูเข้าใจมึงดีเพื่อน กูไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนั้นกับพ่อมึงหรอกนะ แต่ว่ายังไงก็ตามเว้ย กูจะขอให้กำลังใจมึงแล้วกันนะเพื่อน ขอให้พ่อมึงหายดีๆนะเพื่อน หายไวๆ แล้วก็สู้ๆเว้ย มึง กูเป็นกำลังใจให้กับมึงเสมอเว้ยเพื่อน ชีวิตเราต้องสู้ต่อไปเว้ย